ไออีอัปรีจันไรเหล่านี้ไม่เคยกลัวมันเลย แต่ว่าพูดด้วยอารมณ์ดีนะดังนั้นก็ปลอดภัยไม่ใช่พรุสวาแต่อย่างไร บักเบียร์มันด่าคนที่มาถามมันว่าจองไว้หรือยังครับ มันเกลี้ยวกล่อมมากเลยในตอนนั้นไอ้หนูแพรรี่ไพวัน นิสัยแซะกระแนะกระแหนกระทบกระเทียบเปรียบเปลย คนบันเดาะตุ๊ดแต๋วแจ้วแจ้วแตนแตนตะละแต่ภาษาเหนือเรียกว่าสลิดดกนี่แหละ ไออีอัปรีจันไรเหล่านี้ไม่เคยกลัวมันเลย แต่ว่าพูดด้วยอารมณ์ดีนะดังนั้นก็ปลอดภัยไม่ใช่พรุสวาแต่อย่างไร บักเบียร์มันด่าคนที่มาถามมันว่าจองไว้หรือยังครับ มันเกลี้ยวกล่อมมากเลยในตอนนั้นไอ้หนูแพรรี่ไพวัน นิสัยแซะกระแนะกระแหนกระทบกระเทียบเปรียบเปลย คนบันเดาะตุ๊ดแต๋วแจ้วแจ้วแตนแตนตะละแต่ภาษาเหนือเรียกว่าสลิดดกนี่แหละ